Hi เพื่อนๆ พี่ๆ แม่ๆ ทั้งหลาย วันนี้เราก็จะมากินตัว overnight oat ที่ทำแช่เอาไว้นะคะ มีกล้วย เดี๋ยวตักให้ดู อันนี้ก็ใช้ตัว อะไรนะ แมกกาเลตอะไอตัวนั้นอะโอ้ยนี่วันนี้มาอยู่เวรที่สำนักงานอีกแล้วแทนน้องหมิวคนสวย ก็ ใช้ตัวโอ๊ต ตัวนั้นแหละตัวเดิมแล้วก็กล้วยหอม2ชั้นแล้วก็เปลี่ยนยี่ห้อโยเกิร์ตเป็นดัชชี่ไบโอ อันนี้เดี๋ยวให้ดู นี่อ่ะข้างในมันจะเป็นอย่างนี้ ที่จริงอ่ะข้าวโอ๊ตอ่ะถ้าช่วงลดน้ำหนักอ่ะ ถ้านึกอะไรไม่ออกให้เอามาผสมกับ นมกินตอนเช้าถ้าเป็นนมอัลมอนด์นมพิตาชิโอกล่องละ20กว่าบาทตอนนี้มัน27บาทแล้วมั้งในเซเว่นอะเมื่อก่อนตอนช่วงลดน้ำหนักได้อะจะกินอาหารแคลน้อยมากจะกินเป็นพวกข้าวโอ๊ตหรือไม่ก็คอนเฟกตอนเช้ากับนมพิตาชิโอนมอัลมอนด์อันนี้นะ ทำเองเมื่อคืน แอบใส่นมถั่วเหลืองไปด้วยเพราะว่าไม่มี มันต้องมารื้อฟื้นความจำใหม่หมดอะตอนลดน้ำหนักอะ อร่อย ใส่กล้วยอร่อยมาก ไม่มีอาหารใดอร่อย มีแต่ลิ้นเราไม่คุ้นเคยเท่านั้น ถ้าเรากินเอาประโยชน์ คำว่าอร่อยของแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน ถ้าอร่อยของคนอ้วนที่อยากผอม ก็จะเนี่ยของพวกนี้แหละ แต่ถ้าอร่อยของคน ผอมที่อยากอ้วนก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งฟาสต์ฟู้ดอะไรพวกนั้น ที่พูดได้เพราะว่า เคยลดน้ำหนักมีประสบการณ์การลดน้ำหนักมาแล้ว2ครั้ง3ครั้งในชีวิต เดี๋ยววันหลังค่อยเปรียบเทียบรูป ไม่รู้กฎกติกาชุมชนได้หรือเปล่าหรอกรู้สึกโดนแบนบ่อยมากเลย ขายของไม่ได้เลยอ่ะช่วงนี้อ่ะวิตามินไม่ออกเลยอ่ะหลายวันแล้วอ่ะ เป็นอะไรฮึปกติมันออกตลอดนะ อุ้ยเราเครียดเลยนะนี่เพิ่งมือใหม่ด้วย ถ้าเราเปิดใจแล้วยอมรับว่า เรากินแบบนี้เพื่ออะไร กินให้หมดก่อนนะเกียรติ กินเพื่อให้มันได้ประโยชน์อะไร มันก็คือการวิจัยอย่างหนึ่งเท่านั้นแหละ งบประมาณที่เอามาปรุงของพวกนี้ก็รู้อยู่แล้ว ประโยชน์ที่จะได้รับก็รู้อยู่แล้ว แล้วถ้าไม่กิน มันจะเป็นอะไรไหมถ้าไปลดน้ำหนักแนวอื่น เราก็รู้ตัวอยู่แล้วแหละว่าเราก็ชีวิตคือการทดลองตลอดเวลา ทำไมถึงต้องมากินแบบนี้ถึงจะลดถ้าทุกคนบอกว่าลดน้ำหนักผิดแต่ว่ามันได้ผลแต่ไม่ยั่งยืนจะยอมรับได้ไหมก็อีกเรื่องนึง ถ้ากินอย่างนี้ที่บ้านจะกินอะไร ไปซื้อกับข้าวให้พ่อแม่กิน หรือไม่ก็ให้ท่านทำทานเอง ดูไม่มีความเป็นกุลสตรีเลย อาหาร ไม่มีรสชาติใดอร่อย มีเพียงแค่ว่า ลิ้นเราไม่คุ้นเคย เพราะว่าสมัยเนี้ย คนมีตังก็เยอะเนาะ คนที่เที่ยวต่างประเทศอะ ย่อมไปลิ้มรสอาหารของ ต่างประเทศเยอะแล้ว อินเดียเอ่ยพม่าเอ่ยในกรุงเทพอะเอาแค่ในกรุงเทพอะอย่างคนไม่เคยไปต่างประเทศเหมือนเราอะเอาแค่ในกรุงเทพอะที่เคยไปกินมาก็มีอาหาร อินเดียอาหารอะไรพวกเนี้ยแถววัดแขกอะ มันก็จะเป็นอีกแนวหนึ่งไปเลยที่มันเป็นแป้งนานแล้วก็แกงถั่วอะไรพวกเนี้ย อันนั้นอะถ้าคนไม่ชินนะไปกินแล้วบอกอะไรอย่างนี้หรอกแล้วทำไมคนประเทศเขากินได้อะ ไม่มีอะไรอร่อยหรอกแค่มีแค่ว่าเราไม่คุ้นเคยเท่านั้นแหละ ถ้ากินเพื่อความอยู่รอดอะความอร่อยมันก็ไม่จำเป็นหรอก กินอร่อยจนอยู่ไม่รอดก็มีมาแล้ว เนี่ย overnight oat พูดเหมือนเราอะน่าเบื่อ ช่องเราถึงไม่ปังนะ ที่จริงช่องนี้ก็ไม่ได้เปิดแบบดีๆมาตั้งแต่ต้นนะ กินครึ่งนึงพอมันเยอะ กินเช้ากินเย็น ถ้ามัวแต่จะขายของอย่างเดียวอะ มันก็ขายได้แค่ครั้งเดียวมันไม่มีคนกลับมาซื้ออีกหรอก จะขายของให้ดีก็เน้นขายแบบขาจรครั้งเดียวจบก็อาจจะเจ๊งวันไหนก็ไม่รู้ ถ้าขายคนเดิมซ้ำๆได้บ่อยๆอ่ะอันนั้นน่ะน่าจะยั่งยืนนะ ว่ากันแล้วก็เครียดกับการทำ TikTok ต่อ เครียดมากเลยอ่ะขายของไม่ออกเลย หลายวันมาเนี่ย พอแล้วกินให้ดูแค่นี้แหละครึ่ง Overnight oat และที่โยเกิร์ตไบโอ15 บาท2ถ้วยเนี่ยถ้วยครึ่งถ้วยครึ่ง กล้วยลูกหนึ่งในเซเว่นแล้วก็ข้าวโอ๊ต ตามโลตัส140 กว่าบาท แค่นั้น มีนมถั่วเหลืองนิดหน่อย เพิ่มคือนมถั่วเหลืองนิดหน่อย เปลี่ยนดัชชี่ไปทั่วเปลี่ยนโยเกิร์ตไปทั่ว แค่นี้แหละไม่รู้จะลงได้หรือเปล่าหรอก TikTok ยิ่งไม่ชอบให้ลงด้วย